ทาทายังทุ่มเต็มที่หวังให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นสุดยอดโชว์ส่งท้ายปี กระแสตอบรับดีมาก ๆ ครับ จนตอนนี้บัตรคอนเสิร์ตทาทายัง Temperature Rising Live in Bangkok ถูกจองเต็มทุกที่นั่งแล้ว ในเมื่อแฟนคลับรักเธอขนาดนี้ แม่งานอย่างทาทายังก็เลยต้องทุ่มสุด ๆ ครับ ลงทุนคุมการซ้อมเองทุกระเบียบนิ้ว เพราะเธอตั้งใจให้โชว์นี้เป็นสุดยอดโชว์ส่งท้ายปลายปีเลยทีเดียว
อุ๊ยทาทาทำทุกอย่างค่ะ นั่งดูนั่งติ๊กชื่อแดนเซอร์เลยคนไหนเต้นผิด คนไหนเต้นถูก เอ่อ เสียงดีหรือยัง เพลงไหนเพลงไหนขาดอะไร เพราะว่าในในเพลงเพลงของทามันจะมีพวก sampler เยอะไงคะ จะมีพวก sound effect เยอะอุ้ยเพลงนี้ขาดอะไรเงี้ยฉันจำแม่น ฉันจะแบบว่า คือทาสามารถหลับหลับตาแล้วแบบชี้ได้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย ตอนนี้ถามทานะคะ คือทาทาทาก็จะพูดอยู่เสมอว่าซ้อมก็คือซ้อมแล้วก็จะซ้อมทุกวันแต่ว่า ก็เต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เกือบละนิดเดียวตอนนี้ทาให้เก้าสิบอีกนิดนึงก็เต็มที่ละ
เหนื่อยหน่อยนะครับกับคอนเสิร์ตนี้แต่โชคดีที่หนุ่มเปรมคอยเป็นกำลังใจให้
คือคือเปรมเปรมดีอย่างหนึ่งค่ะคือเปรมเขาจะดูอยู่ไกลๆเขาจะดูทาอยู่ไกลๆแล้วเขาจะปล่อยให้ทาทำในหน้าที่ของทาให้เต็มที่ เอ่อ เขาจะเขาจะมาอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ยเฉพาะตอนที่ทาท้อมากๆคือตอนนี้นะคะพูดตรงๆว่าสิ่งที่ทาต้องการต้องการจากทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือหรือหรือเปรมหรือใครก็ตามนะคะคือคงเป็นเรื่องของกำลังใจเพราะว่าเพราะว่าหน้าที่อื่นๆเราเราเคยทำมาแล้วอะคือมันเป็นเรื่องที่เรา เราชินอยู่แล้วเรื่องเล่นคอนเสิร์ตหรือเรื่องอะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่า เอ่อเราต้องการกำลังใจเพราะว่ามันมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากกับการที่ทำโชว์โชว์หนึ่งมันเหนื่อยมันใช้เวลาไปเยอะแล้วก็แล้วก็ใช้กำลังไปเยอะด้วยอืมแต่ว่าแต่ว่ากำลังใจค่ะจากแฟนคลับก็เยอะเยอะมากดีใจที่ตั๋วขายดี
ก็จะไม่ให้ขายดีได้อย่างไรกันหรอกครับกหนุ่มเปรมเล่นเหมาตั๋วไปกว่าครึ่งไม่ใช่เหรอครับ
เอ่อต้องถามเปรมค่ะน่าจะเยอะค่ะน่าจะเยอะเขาเขาบอกเขาให้เป็นของขวัญปีใหม่ใจร้ายเนอะเหมือนโดนบังคับมันต้องมาดูคอนเสิร์ตทาทายังนะเธอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ฮอตฮิตขนาดนี้สงสัยต้องเพิ่มอีกสักรอบแล้วนะครับทาทา
เพิ่มเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ทาถามทาทายังไม่อยากเพิ่ม เพราะทารู้สึกว่าอยากให้คนดูกับเต็มที่กับรอบนี้ แล้วก็แล้วก็ อาจจะมีอาจจะมีไปเลยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีไปเลยอีกทีปีหน้า อยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าทารู้สึกว่าขอขอแบบเต็มที่ไปเลยโชว์หนึ่งแต่ถ้าจะมีรอบสองค่ะก็เต็มที่นะแต่ทาแค่รู้สึกเฉยๆว่า ตอนนี้คือแบบว่าเวลาทาน้อยน้อยลงแล้วไงถ้าจะเพิ่มรอบทาก็แบบว่าโอเค แต่ทาขอเต็มที่กับรอบหนึ่งก่อนดีกว่า
ใครยังไม่มีบัตรก็เสียใจด้วยนะครับ ส่วนคนที่มีบัตรแล้ว สิบห้า ธันวาคมนี้เจอกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่เดิม กับโชว์สุดอลังการกว่าเดิมของซุปเปอร์สตาร์ทาทายังครับ